นายนะครับได้รับอนุมัติเข้ามาเรียน
โดยเรือและก็หอบ
นี้นะครับแต่ผมขออนุญาตงดนะครับสุดนะครับที่น้องๆแต่ละคนนะครับจากตรงนี้ครับผม นะครับบุตรหลานใครอยู่บนเรือบุตรหลาน อยู่บนเรือพอนะครับ ตามที่แจ้งทุกอย่างนะครับนี่คือเอฟเฟกต์นะ นะครับไม่มีใครหนีนะครับจากเสียงนี้นะ
เรือพอห้าสองก็จะเป็นเรือที่ให้นะครับแล้วก็ให้
สามสัปดาห์นะครับกว่าจะเดินทางมาถึงวันนี้นะครับ ต้องผ่านเรื่องราวมากมายนะครับ วันแห่งความภาคภูมิใจนะครับในภารกิจนะครับปล่อยประดับปีกอ่อนครับตอนนี้ จับส่วนระวังป้องกันนะครับซ้ายขวา
จับภาพไว้ให้ดีนะครับจับภาพให้ดีสันทรายนะครับสันทราย ใกล้เวลา
เอาละครับตอนนี้ลูกที่สองดันขึ้นมาแล้วนะครับ
ร้อยสี่สิบโลถึงตอกครับธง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 เอฟเก้าผู้บัญชาการหน่วยการสงครามพิเศษทางเรือ ทางการพลเรือตรีมาทีละเลยครับทีละนะครับคนสุดท้ายเลยสองปีสิบสองครับ ผู้ที่ถือธงนะครับคนแรกนะครับเรือตรีณัฐวัฒน์ผู้พัฒน์ความเรือหนึ่งจะเป็นคนถือธงรุ่นนะครับ
ใครที่จะถ่ายเอฟเฟกต์ ม่านน้ำนะครับจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับเตรียมถ่ายได้เลยนะครับในน้ำนะครับจะมีม่านน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ด้วย ทุกภาคคือประเทศไทย โอเคครับตอนนี้นะครับใกล้สู่ช่วงเวลาที่สำคัญนะครับในการนำธงประจำรุ่นนะครับ
มองไปที่สูงที่สุดนี่น่าจะเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับอ่าสพคำ
ยืนแถวเลยครับยืนแถวเลยชิดชิดเส้นขาวแดงนะครับชิดเส้นขาวแดงชิดเส้นขาวแดง ชิดเส้นขาวแดงเลย
จู่โจมนั้น ให้ดำเนินการฝึกอบรมหลักสูตรนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมประจำปีงบประมาณฝึกอบรมในรุ่นนี้ได้คัดเลือกจากผู้อาสาสมัคร สิบหนึ่ง จ่าเอก สอง จ่าสิบโทกิตินันท์หอมรื่น ความพิเศษทางเรือกองยุทธการ
ขอแสดงความยินดีกับนักเรียน ทุกนาย ที่ สำเร็จการฝึก ที่ มีความมุ่งมั่น ที่จะรับการฝึก จนถึงจนถึงวันนี้ คุณสมบัติ นักรบพิเศษ ตามที่เราต้องการ
ผมนะครับหลายครั้งกว่าจะจบ นะครับเรียนเชิญเลยนะครับรุ่นพี่เชิญเลยครับยินดีกับน้องครับเชิญเลยครับ ของญาตินะครับอีกแป๊บเดียวครับผม เสร็จจากตรงนี้นะครับครูฝึกก็จะแยก โอเคนะเดี๋ยวตามเพื่อนไปเก็บสมุดแล้วไปพบ
เดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึง ไม่เอาไม่ร้อง ยอด เก่งมากเก่งมากเก่งมาก ยอดเลยลูก ขอบคุณมาก ดีเลยหมอ งั้นเดี๋ยวมาบอกแก
เอาวะเลย
ประเทศชาติต่อไป
อีกมือหนึ่ง มองกล้องครับ อ่านั่นแหละมองกล้องครับ